การกระโดดหอคอยของชาววานูอาตู หรือที่เรียกกันว่านากร ถือเป็นพิธีกรรมเก่าแก่ของชาววานูอาตู ที่จะจัดขึ้นในทุกฤดูใบไม้ผลิ โดยหอคอยที่ว่านี้ประกอบขึ้นจากไม้เนื้อแข็งและเถาวัลย์ต่อกันเป็นชั้นๆ จนได้ความสูงประมาณ 25 เมตร ใช้เถาวัลย์ที่มีความยาวเท่ากับระนาบพื้นดิน ผูกรั้งกับข้อเท้าทั้งสองข้างของผู้กระโดด ส่วนพื้นด้านล่างก็คือลานดินที่ลาดไปตามไหล่เขา เมื่ออายุได้ประมาณ 6-7 ขวบ เด็กหนุ่มบนเกาะเล็กๆแห่งนี้จะได้รับอนุญาตให้สัมผัสกับพิธีกรรมอันน่าหวาดเสียวนี้เป็นครั้งแรก ร่วมกับชายอื่นๆในหมู่บ้าน เริ่มจากระดับความสูงประมาณ 6 เมตร โดยแม่ของเด็กจะถือเครื่องรางไว้ในมือ แล้วรอจนกระทั่งลูกของตัวเองดิ่งหอคอยลงมาได้อย่างปลอดภัย จากนั้นจึงโยนเครื่องรางทิ้งไป เป็นความหมายว่าเด็กคนนี้ได้เปลี่ยนผ่านสู่วัยผู้ใหญ่อย่างเป็นทางการ นอกจากจะมีไว้เพื่อพิสูจน์ความเป็นชาย พิธีกรรมนี้ยังเป็นการทำนายความอุดมสมบูรณ์ของพืชผลในปีนั้นๆด้วย ถ้าคนที่กระโดดลงมาสามารถเอาศีรษะและช่วงไหล่สัมผัสพื้นดินได้พอดี หมายความว่าปีนั้นพืชผลจะงดงาม